วัตถุมงคลส่งเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมลำดับที่ 3 ได้แก่แมลงภู่คำหลวง แมลงภู่คำหลวงนั้นจะช่วยส่งเสริมโชคลาภเมตตามหานิยม เป็นที่รักใคร่เอ็นดู ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการค้าขาย ปกป้องคุ้มครองจากพลังด้านลบ แมลงภู่คำหลวงที่ได้รับความนิยมได้แก่แมลงภู่คำหลวงที่สร้างโดยครูบากฤษณะ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งสุดยอดของเครื่องรางล้านนาอีกด้วยนะครับ เครื่องรางส่งเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมลำดับที่ 4 ได้แก่ เทพจำแลงพระมรสำหรับเทพจำแลงพระมรนั้น จะมีพุทธคุณส่งเสริมด้านความรัก เสริมเสน่ห์เมตตามหานิยม อีกทั้งยังช่วยให้ผู้ใหญ่รักใคร่เอ็นดู และสามารถเรียกเงินเรียกทอง เรียกโชคลาภเรียกทรัพย์ความเชื่อในการบูชาเทพจำแลงพระมรได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตสำหรับทุกวันนี้เทพจำแลงพระมรได้มีการพัฒนารูปแบบเป็นทรงกระบอก สามารถสวมใส่เป็นเครื่องประดับ